งานนี้ก็ ผ่านไปแล้ว4 ครั้งตามพระเทศธรรม ภายในไม่กี่ปี แต่ละครั้ง มาก็จะ ซาบซึ้งใน การเสียสละ ความตั้งอกตั้งใจ เตรียมงานเป็นพิธีก็ใช้เวลานิดเดียว แต่ก่อนจะถึงวันนี้ ญาติโยมหลายคน เฉพาะ หัวหน้าทีมโยมจุ๋งกับ โยมอุ้ม โยมออสได้ทำงานหนักมากอีกหลายคน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อาตมาก็ขออนุโมทนา แล้วก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาอย่างยิ่ง หลวงพ่อโสภา เจ้าอาวาสวัดเขาวันชัยซึ่งเป็นผู้ เมตตาให้เราได้ใช้ วัดนี้ เพื่อ ประกอบพิธีกรรมในวันนี้ ทีนี้การ เลื่อนสมณศักดิ์ แต่ละครั้ง ใน ความเห็นความเข้าใจ ของอาตมาคือเป็นการขยาย โอกาส ที่จะ รับใช้ ศาสนาทั้งประโยชน์ ต่อสถาบันสงฆ์ต่อพระพุทธศาสนา ทั้งในประเทศไทยในต่างประเทศ อาตมา มาเมืองไทยครั้งแรก ในปี 2521 แล้วถวายชีวิต กับศาสนา ตั้งแต่ วันแรกที่ได้มีโอกาส กราบหลวงปู่ชา และอาตมาก็มีอุดมการณ์ อยู่ตลอดว่า ต้องการเป็นพระในประเทศไทย ต้องเป็นส่วนหนึ่งของ สถาบันสงฆ์ไทย ไม่เคย คิด ที่จะ ไปเผยแผ่ ต่างประเทศ นอกเหนือจากการไปเยี่ยมเยียนและการไปทำบุญ เป็นครั้งคราว แต่ตั้งแต่อายุ 20 อาตมาก็เห็นชีวิตของอาตมาก็จะอยู่ที่นี่แหละอยู่ในเมืองไทย อยู่ในสถาบันสงฆ์ไทย นั้นอายุมากมากขึ้นแล้วเวลาผ่านไป 40 46 ปี ก็โอกาสที่จะทำประโยชน์ ต่อส่วนรวม ก็มี มากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ทำให้ อาตมามีความรู้สึกชื่นใจ และซาบซึ้งในบุญคุณ ของ ทุกรูปทุกคน ที่ได้สนับสนุนที่ได้ เมตตาอาตมาที่ได้ ดูแล อาตมา นะก็มีความมุ่งมั่น ในการ ตอบแทนบุญคุณของครูบาอาจารย์ และของญาติโยม เต็มความสามารถ ของอาตมา ในคราวนี้ ก็ได้ รับสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณชั้นพรหม ที่จริงถ้าคนธรรมดา จำชื่อตัวเองไม่ได้เราก็จะเห็นว่าน่าสงสาร แต่อาตมา ยอมรับว่ายังจำชื่อตัวเองยังไม่ได้ ต้องฟังหลายรอบเลย ยาวมากแต่เอาอาตมาเอาแต่ ย่อ ว่าพรหม เนี่ยก็เป็นการเตือนสติ ว่าเรายังต้องอยู่กับพรหมวิหาร เป็น วิหารธรรม ซึ่งก็เป็นความ ตั้งใจของเราอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นทางการก็รู้สึกจะ หนักแน่นยิ่งขึ้น คือพุทธองค์ ก็ตรัสไว้ว่าคุณธรรม คือปรากฏการเป็นอาการของปัญญา ปัญญาเกิดที่ไหนคุณธรรมเกิดที่นั่น ถ้ากิเลสและความ การเบียดเบียน ตอนเบียดเบียนผู้อื่นเกิดขึ้นที่ไหนเราก็รู้ได้เลยว่าขาดปัญญาในเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณา ชีวิตของตน เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่าโอ้เราเป็นเพื่อน เพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย ทุกชีวิต สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่ รักสุข ล้วนแต่เกลียดทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็สมควรอย่างยิ่งที่เราจะพยายาม ทำให้ความทุกข์ในโลกนี้ ให้น้อย น้อยเท่าที่จะน้อยได้ ทำให้มีความสุข ปรากฏมากเท่าที่จะมากได้ ทีนี้เมื่อเรายังไม่ได้ ปฏิบัติธรรมไม่ได้พิจารณากายไม่ได้พิจารณาใจ การแบ่งแยกระหว่างเรากับเขา มันจะชัดเจนมากเหมือนขาวกับดำ แต่เมื่อเราปฏิบัติ แล้วดูความจริงมีปัญญา ในเรื่องชีวิต เข้าใจชีวิตต้น ตามความเป็นจริงแล้วก็คือเข้าใจชีวิตของคนอื่นเพราะเราก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเรื่องความสุข เราก็ไม่ค่อยจะคิดว่า อาหังสุขิโตโหมีหรอกมันไม่ได้คิดว่าสุขของใคร สามารถ เสริมสร้างความสุขที่ไหนไม่ต้องสนใจว่าเป็นของใคร เราก็สร้างความสุขอยู่ที่นั่น เห็นมีทุกข์ที่ไหนไม่ต้องไปสนใจทุกข์ของใคร ถ้าเรามีความสามารถเรามีกำลัง จะช่วยบรรเทาทุกข์ตรงนั้นได้ไม่ต้องสนใจว่าทุกข์ของใคร ทำได้เราก็ทำ นั่นการ ทำการพูดการคิดเพื่อ สร้างความสุขความเจริญ การกระทำการพูดการคิดเพื่อ บรรเทาทุกข์ บรรเทาเหตุให้เกิดทุกข์ กลายเป็น ธรรมชาติธรรมดา ไม่ได้คิดไม่ต้องคิดมาก บำเพ็ญวิถี เป็นแนวทาง เรื่องมุทิตา นั้นเรามักจะมองว่ามุทิตา เป็นตัวระงับ ความอิจฉาพยาบาท เป็น คุณธรรมตรงข้ามกับความริษยา แต่ที่น่าสนใจก็คือในพระไตรปิฎก ไม่ได้กล่าวอย่างนั้น สิ่งที่มุทิตาทำ ระงับ ก็คือความรู้สึก มันสมัยนี้เรียกว่าเบื่อหน่ายในชีวิต ชีวิต จืดชืดชีวิตไม่มีอะไร หรือความรู้สึกที่ทำให้คนหลายคน ทุกวันนี้บอกว่า ไม่รู้อยู่ทำไม พุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่ามุทิตาจิตการเจริญมุทิตาจิต เป็นตัวระงับความรู้สึกเช่นนี้ นั่นความมุทิตานี่เขาเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ เห็นความสุขเห็นความดีความงาม ตรงไหน เราก็ ชื่นใจ กับความสุข ความเจริญความงอกงาม นั้น เป็นแล้ว จิตก็มีแรงความสุขตลอดเวลา ชื่นใจได้ตลอดเวลา ไม่ต้องอาศัยแต่ความสุขความเก่ง ความสุขของตัวเองซึ่งอาจจะมีน้อย หรืออาจจะไม่มีเสียเลย แต่ถ้าเราลืมหูลืมตา ต่อคุณงามความดีของคนอื่น ความสุขที่ชอบธรรมของคนอื่น โดยไม่หลง <coughs> ความคิดผิดว่า ความดีของเขาทำให้มากขึ้นทำให้ความดีของเราน้อยลงความสุขของเขามากขึ้นทำให้ความสุขของเราน้อยลง อันนี้มันเป็นความคิดเหมือน คนบ้า แต่เราถือว่ามนุษย์เราทีมเดียวกัน มนุษย์ด้วยกัน ความดีปรากฏที่ไหนมันเป็นความดีของพวกเรา ความสุขเกิดขึ้นที่ไหนเป็นความสุขของพวกเรา เมื่อเรารักความดี รัก คุณงามความดีแล้ว เราไม่ต้องแบ่งเป็นเราเป็นเขาเห็นความดีที่ไหน ก็ชื่นใจดีเนาะ ที่โลกเราก็ยังมีความดีอย่างนี้ดีเนาะ ที่ มนุษย์ ยังเก่งอย่างนี้ทำได้ถึงขนาดนี้ ดังนั้นชีวิตของเรามีแต่กำไรทุกวันทุกวันไม่เคยขาดทุน และชีวิตจะมีความสดชื่นความเบิกบาน เพราะความดี เพราะความสุขที่ชอบธรรมที่เป็นผลความดี นั้นเรา เปิดใจกว้างรับรู้ต่อความดีความงามความสุขอันชอบธรรมของคนอื่น ความเบื่อหน่ายในชีวิตก็จะหายไป อย่างไรก็ตาม คุณธรรม ที่สำคัญยิ่ง ก็ตัวอุเบกขา อุเบกขาคือ การวางใจให้เป็นกลางด้วยปัญญา ที่เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจะเกิด ขึ้นได้ จะตั้งอยู่ได้และจะดับไปเพราะเหตุปัจจัย นั้นเมื่อเราฉลาดในการตามกระแสของเหตุปัจจัยรู้ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดตามเหตุตามปัจจัย จะดับก็ตามเหตุตามปัจจัย อย่างเช่นเราต้องการจะดื่มกาแฟ เราก็ต้องฉลาดในเหตุปัจจัยใช่ไหม เหตุปัจจัยของการทานกาแฟก็จะมีภาชนะก่อนไม่มีภาชนะมันก็ดื่มไม่ได้ ก็มีภาชนะแล้วก็มีกาแฟ สมมติว่ากาแฟที่หมดแล้วแล้วก็ต้องมีน้ำต้องมีน้ำร้อน แล้วก็ต้องมี อาจจะต้องมีนม ก็ได้น้ำตาลก็ได้ มันก็แล้วแต่ความพอใจของเรา แต่ถ้าสมมติว่าเรา ชงกาแฟแล้ว มันไม่หวาน แต่เราชอบหวาน เราจะทำยังไง ถ้ากาแฟนี่อยากให้มันหวานไม่หวานน่ะ ไม่ต้องประกอบพิธี ไม่ต้องไปอ้อนวอนพระผู้เป็นเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องหาน้ำตาล เพราะรู้ว่า กาแฟไม่หวานมันขาดอะไรมันขาดน้ำตาล ไปหาน้ำตาลใส่ซะ ไม่ใช่ <laughs> ว่าจะไปต้องไปอ้อนวอนใครไม่ใช่ต้องไปประกอบพิธีอะไร พอรู้ว่าจะแก้ปัญหาจะต้องรู้ว่าปัญหาเกิดเพราะอะไรเราแก้ได้ไหม อยู่ในวิสัยที่จะแก้ได้ไหม ถ้าเรารู้ว่า ไม่อยู่ในวิสัยที่จะแก้ได้แล้วก็วาง ไม่จะไปร้องไห้ร้องห่มทำไม ยังไงไงมันก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าวิธีนี้ต้องแก้อย่างนี้ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมาก เราก็ทำตามเหตุตามปัจจัย นั่นจะเจออะไรก็ <coughs> ไม่ต้องไปทุกข์กับมันหรือว่ามันเป็นอย่างนี้ตามเหตุตามปัจจัย พอจิตเป็นกลางแล้วปัญญา ก็จะทำงาน ว่าแก้ได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องอดทน แก้ได้ก็แก้ไปแก้ยังไงต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง เราก็ทำตามขั้นตอนของมันตามกระบวนการของมัน แต่จิตใจก็เป็นกลาง เพราะรู้เพราะเข้าใจ เมื่อเราไม่รู้ไม่เข้าใจจิตเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีอยากเป็นจิตไม่เป็นกลาง จิตไม่มีที่อยู่ไม่มีวิหาร จิตฟุ้งซ่านวุ่นวาย จนพรหมวิหาร ก็เป็น ธรรมดา เป็นธรรมชาติ ของนักปฏิบัติธรรมมากขึ้นมากขึ้น ความต้องการที่จะสร้างความสุขที่จะให้ความสุข เท่าที่จะทำได้จะบรรเทาความทุกข์ ระงับความทุกข์เท่าที่จะทำได้ จะสนับสนุนจะช่วยอนุรักษ์ คุณงามความดีความสุขที่ชอบธรรมรู้จัก appreciate รู้จักได้ความสุขจากความสุขของคนอื่น รู้จักวางใจให้เป็นกลางยอมรับความจริง ของชีวิตความจริงของธรรมชาติที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นี่ก็ข้อวัดปฏิบัติในทางพุทธศาสนา อาตมาจึงภูมิใจที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าคุณพระพรหม พัชราพัชราก็เป็นวัชระเป็นเพชรเป็น คำใช้แทนปัญญา ฉะนั้นก็มีทั้งคุณธรรม ทั้ง ที่รวมอยู่ในคำว่าพรหม มีปัญญา รวมอยู่ในคำว่าวัชระ หรือพัชระ คำว่าญาณ จึงเป็นผู้ที่มีโชคมีบุญ ที่มีชื่อที่ นึกถึงเมื่อไหร่ก็มีกำลังใจ นึกถึงเมื่อไหร่ก็มีแนวทาง ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเพื่อสุขตนเพื่อความสุขผู้อื่น วันนี้อาตมาจึงขออนุโมทนา ญาติโยมทุกคนที่ได้มา ร่วมงานในวันนี้ในวันที่เป็นสิริมงคลวันนี้ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งธรรมตลอดกาลนาน
อันธมยังธรรมวาทคาถาสาธุกรังตรามาสี สา ธุสา ธุสาธุอนุโมทามิ